อ่ะโอเค ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับนะ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับโบ้ช่วงล่างนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะพามา ดูนะครับ ทิศทางของลม ไม่ใช่ทิศทางลมแบบกรมอุตุนะทิศทางสายลมนะครับของตัว จาม นี่เขาเรียกตัวจามนะครับตัวจามลมนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นของ อีซูซุร็อกกี้นะครับร็อกกี้แต่ว่าเป็นเบรกแบบนี้เบรกน้ำมัน เบรกน้ำมันแต่ใช้ลมอยู่นะครับเบรกน้ำมันแต่ใช้ลมอยู่ นะครับผมก็เรียกอะไรผมก็จำไม่ได้ว่าหม้อแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเพราะว่าข้างบนยังสั่งด้วยน้ำมัน นะครับยังสั่งด้วยน้ำมันอยู่นี่ ทางเข้าน้ำมันมันเห็นไหม ยังสั่งจากข้างบนเน่ยเป็นน้ำมันนะครับแล้วก็ช่วยเปิดลมตัวนี้คล้ายๆหม้อลมดูดนะแต่ว่ามันเป็นลมดันนะครับ มา มีพี่คนหนึ่งถามมานะครับว่า ช่าง อธิบาย ขั้นตอนการติดตั้ง ตัวจามให้หน่อย ผมก็เลยว่าเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวผมทำคลิปลงให้ดูแล้วไม่ใช่ผมยังไม่ค่อยว่างเดี๋ยวผมจะถ่ายอัดวิดีโอลงให้ดูนะครับเดี๋ยวก็นี่ ว่าจะตัดเอาคลิปนี้ลงก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าพี่เขาอยากรู้นะครับทิศทางของลมมาจากไหนเพราะว่าของพี่เขาไม่มีตัวตัดน่าจะมีแค่ตัวนี้ นี่ เวลาลมเต็มจะดังตรึดนะครับตรึดเนี่ยโปโล จะตัดก็ต่อเมื่อความต้านทานมาอยู่ประมาณสัก12 13นะครับ12 13ถึงจะตัดพวกนั้นเสี่ยงลม สายลมระเบิดนะครับสายลมระเบิดถ้าสายลมมันเป็นพลาสติกนะ สายลมระเบิดแล้วก็พวก เบรกแตกง่ายเพราะลมมันแรงเกินไปนะครับลูกยางพวกนี้กินเยอะ ลูกยางกระบอกมันจะเปลืองมากเลยแล้วก็รั่วเบรกรั่วเบรกรั่วนะครับมันแรงเกินไป นะ อ่ะแล้วทีนี้เราจะมาดูกัน มาขั้นตอนเลยนะ ขั้นตอนเนี่ยให้เราดูก่อนทิศทางของลมนะครับทิศทางของลมก่อนว่าเป็นยังไงอันนี้จะเป็นตัวเข้าในถังเลยนะครับ ซึ่งตัวเข้าในถังเนี่ยมันจะมีวาล์วกันย้อนอยู่ข้างใน ต้องถอดออกมาดูนะครับถอดออกมาดูว่ามีหรือเปล่าถ้าไม่มี ต้องหานะครับ ต้องหามาใส่เพื่อไม่ให้มันรั่วเข้าหาหัวสูบแต่ผมคิดว่าน่าจะมีไม่งั้นลมหายแน่นะครับน่าจะมีอยู่ให้เราเลือก ถังแรกที่มาจาก ปั๊มลม ฟังนะครับ ถังแรกที่มาจากปั๊มลมปั๊มลมมันจะอยู่ตรงถ้าเป็นอีซูล็อกกี้มันจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ มันจะไหลมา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  ถ้าไม่มีตัวจามก่อนนะถ้ายังไม่มีตัวจามมันจะไหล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 มาแล้วมาเข้าถังเลย นะมันจะเข้ามาในถังเลย นั่นแหละให้เราดูเช็คตัวนั้นดูแต่น่าจะมีตัววาล์วลมกันลมย้อนอยู่ ทีนี้เวลาเราจะติดตั้งตัวจามนะครับ ผมเชื่อว่าตัวตัดลม รถ น่าจะมีอยู่ เอ๊ะ ใช่น่าจะมีตัวตัดลมนะครับนี่ตัวตัดลมอยู่นี่ ตัวตัดลมเราจะตัดเท่าไหร่เราตัด9ตัด10ก็ขึ้นอยู่กับตัวนี้นะครับตัวนี้ มันจะมีที่ตั้งอยู่ด้านบนเราอยากได้13ก็13แต่13ไม่น่าเกินเพราะมันมีโปโลอยู่ นะมันมีโปโลอยู่ไม่น่าจะเกิน13ได้ นะเต็มที่ได้12นะประมาณนี้แหละ แล้วก็ แล้วผมลืมบอกไปอย่างพวกนี้นะครับสามารถตั้งได้ จะให้โปโลเปิดกี่ปอนด์กี่ปอนด์กี่ปอนด์ได้หมดเลยครับนะ ถ้าจะตั้งเป็นนะถ้าตั้งไม่เป็นนะ ลมบางทีลมตัดเร็วเกินไป ปั๊มลมไม่ขึ้นอ่ะรั่วได้อย่าไปแตะต้องมันถ้าซื้อมาของพวกนี้นะครับถ้าไม่จำเป็นอย่าไปแตะต้องนะครับซื้อมาก็ใส่ได้เลย และอย่างถ้าแตะต้องก็ต้องรู้ด้วยว่า จะตั้งเท่าไหร่อะไรยังไงผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยเป็นเหมือนกัน พอไปยุ่งปั๊บอ้าวปั๊มลมไม่ขึ้นสวยแล้วทีนี้นะมาดูกันต่อ <coughs> พูดถึงไหนแล้ว ทีนี้พอเรามีตัวจามถูกไหม สายลมแทนที่จะเข้าในถัง ให้มันเข้าที่ตัวจามก่อนตัวจามเราต้องรู้ว่าตรงไหนเข้าตรงไหนออกนะครับอย่างตัวนี้ผมจะอธิบายให้ฟังถ้าเป็นล็อกกี้นะพี่ มันจะอยู่ฝั่งไหนดีวะ ผมไม่แน่ใจว่ามี in มี out หรือเปล่าน่าจะมีบอกนะมันจะติดอยู่ข้างๆนี่แหละเนี่ย น่าจะมีบอกนะ มีเห็นไหม เห็นไหมอันนี้ in นะครับ in คือเข้านะ in คือเข้านะครับ ลมจะเข้าภาษาอังกฤษมันมีบอกคำว่า in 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 กับ x อะไรอย่างอะ in กับ out หรือเปล่าไม่แน่ใจ ให้เราต่อสายลมจากปั๊มลมมาที่ตัว in นะครับ พอต่อเสร็จปั๊บ เราไปดูตัวที่ตัว out นะครับ out จะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ตัวจามจะไม่เหมือนกัน แต่ละรุ่นจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ ให้เราต่อจากตัว out นะครับ in ก่อนพอ in นะ จากปั๊มลมมาหา in แล้วก็ไปดูตัวที่ out เอาอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็มาเข้าถัง อ่ะ งงไหมครับ ปั๊มลมเข้าจามคือ in แล้วจะเข้าถังคือเอานะครับเอามาเข้าถัง โอเคไม่งงนะโอเคพูดอยู่คนเดียวเรา <laughs> อ่ะทีนี้มันจะมีบางส่วนก็คือตัวตัดลม ตัวตัดลมจะเป็นตัวนี้ตัวเล็กๆเนี่ย ตัวเล็กผมเชื่อว่าน่าจะมีตัวตัดลมแล้วก็ไม่ต้องยากอะไรเลย เราก็ดึงตัวตัดเนี่ยแป๊บเนี้ย มา น่าจะเป็นตัวนี้นี่ ตัวตัดลมนี้ ใช่ไหม ใช่ดิ มันจะเป็นตัวสั่งให้หัวปั๊มลมหยุดทำงาน นะครับหยุดทำงานไปดันวาล์วไว้ไม่ให้มันปั๊มลมนะครับ ลมก็จะออกไปตัวจามเลยเวลามันตัด พุชนะครับไม่ได้ทำเสียงเอฟเฟกต์ดีมากเลย มันก็จะตัดออกนะครับ อันนี้ก็ มาจาก แป๊บนึงนะถังลม ไม่รู้มันมีตัวออกตัวเข้าอยู่นะมันมีตัวออกตัวเข้าอยู่ แป๊บนึงนะ ลมมาดันวาล์วนะครับ ดันวาล์วสั่ง ดันวาล์วเสร็จปั๊บ เดี๋ยวนะ ยังไงวะเนี่ยแป๊บนึง ลม มาดันสั่งเอ้ยอันนี้มันงงๆว่ะ ผมไม่ได้มุดเข้าไปดูผมเลยไม่รู้มันคือมันไปยังไงนะฮะเดี๋ยวตัวตัดลมเหรอ ตัวตัดลม แป๊บหนึ่ง อันนี้อันนี้ไปเข็มวัดนะครับอันนี้ไปเข็มวัดบนรถนะครับ ไอตัวนี้ไปไหนบ้างวะ อ๋อ ใช่อันนี้ ลมจากถังนะครับมาดันตรงนี้ไว้ เพื่อดันวาล์ว เพื่อให้ลมที่มันเท่าไหร่ที่เราตั้งไว้ ไปเปิดตัวจามของเราไปเปิดตัวจามของเราและไปเปิดวาล์วที่หัวปั๊มลมนะครับสามทางตรงนี้อันนี้ไปหาตัวจามนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ฝังในแชสซีไปหาหัวปั๊มลม นะครับแต่ถ้าเรามีตัวนี้แล้วเราก็แค่เอาสามทางมาต่อเนี่ยอย่างเงี้ย เอาสามทางมาต่ออันนี้จะประมาณน็อตหัวน็อตเบอร์12เอ้ย14ดิ หัวน็อตเบอร์14นะครับแป๊บน่าจะประมาณ2 หุนครึ่ง นะ2 หุนครึ่งต่อไปหาตัวจามนะครับ ต่อไปหาตัวจามแค่นี้แหละมันก็ได้ตัวจามแล้วนะครับส่วนลมจะขึ้นเท่าไหร่ เท่าไหร่เนี่ยพี่สามารถตั้ง ตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะแกะออกได้เนี่ยนี่ เห็นไหมมันมีหัวไขควงให้เราตั้งไว้อยู่นะครับอย่าตั้งมากครับเดี๋ยวเบรกแตกบ่อยตั้งพอดีพอดี9 ครึ่งก็พอแล้ว10อ่ะตั้งไว้10ตั้งไว้10ตัดเหลือ9 ครึ่งโอเคมันจะไม่นั่นเกินไปนะครับ อันนี้10 ล้อก็จริงนะครับแต่มีหม้อลมลูกเดียวนะครับ เดี๋ยวเคสไหนที่ว่ามีใครอยากรู้เพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังอีกทีหนึ่งแต่ผมไม่มีตัวอย่างให้ดูไงผมก็เลยแบบกลัวมองไม่เห็นภาพแต่นี่มองเห็นภาพแล้วเนาะ นะครับและอย่างที่พี่เขาถามมาว่า ตัวจามควรตั้งทิศทางไหนของ ตัวรถนะครับ ถ้าส่วนใหญ่ไม่อยากเสียตังค์เยอะนะครับก็ติดอยู่ให้ข้างๆไอ้ไม่ใช่ไว้ข้างๆ ถังลมได้เลย ถังลมบางคันอยู่ฝั่งขวาก็ติดฝั่งขวาบางคันอยู่ฝั่งซ้ายติดฝั่งซ้ายไปเลยนะครับ เพราะหนึ่งถ้าเราไปติดฝั่งตรงข้าม เราต้องมีเงินซื้อแป๊บอีกเพิ่มเติม ถูกไหมเพราะมันต้องอ้อมไงอ้อมไปอ้อมมาอ้อมไปอ้อมมา มันเลยทำให้เสียตังค์เพิ่มนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเข้าใจเนาะเพราะว่า ผมก็น่าจะอธิบายให้ง่ายสุดแล้ว นะครับ ส่วน <clears throat> ให้ทำกราฟมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองดูว่าผมจะวาดรูปสวยหรือเปล่า <laughs> จะรับได้ไหมกับที่ผมวาดรูปเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองดูอีกทีนึงนะครับ ว่าผมจะวาดสวยหรือเปล่า เราชมกันต่อไป โอเค คลิปนี้มีแค่นี้แหละ คลิปหน้าก็ว่ากันใหม่สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิป ต่อๆไปก็จะทำคลิปแบบแนวแบบแนะนำแล้วก็บอกนะครับ ก็บอกมาตลอดแหละ แต่ว่าถ้าส่วนใหญ่ จะน้อยเอ้ยมีอยู่แต่ว่ามันบางอันก็มีสาระบ้าง บางอันก็ไม่มีสาระบ้างก็มันแล้วแต่ด้วยแหละ <laughs> เพราะบางทีแบบ ผมไม่สามารถเอาโทรศัพท์ยกขึ้นมาตอนที่ผมถอดได้ เพราะว่าหนึ่ง เล่นโทรศัพท์บ่อยๆ มันไม่ดี มันไม่ดี เพราะว่าเราทำงานอยู่มันดูไม่งามนะครับ ก็เอาเป็นว่าช่วงตอนถอดเสร็จนี่แหละ นะครับ ถึงจะให้ดูนะ อันนี้ส่วนภายในนี่ก็ <coughs> ผมไม่มี